โอ้ วิววิวหันหน้ามาเนาะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรได้ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้
นี่ของใครปิดเสียงไว้ทำไมเนี่ยปิดเสียงไว้ทำไม
นั่นบอนสู งท่านเอ
ของใครนี่ปิดเสียงไว้ทำไมนี่
๋ย
เอาเปิดให้หน่อย
เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ยากแต่นำเพิ่นนอนไกล เปรี้ยว
กราบขอบพระคุณนะคะทั้งสองร้อยห้าสิบสี่ ท่านนะคะที่ มายา
ขอบคุณมากค่ะ
มีมะนาวมะตูมมะกอกนะคะวันนี้นะคะ
ไม่ใช่คืออันนี้ ยิงเจอ ไปคลิป
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเนาะก็ลำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้
กำลังแขนจะให้ มันจะเป็นประมาณว่านะคะ เอ่อ สามท่านทอนหนึ่งร้อยนะคะก็มีนะแล้วก็ เพราะว่าเราแลกตังค์มาไม่ได้นะคะคือคือเงินอะมาครบนะคะแต่ว่า แลกมาเป็นแบงค์นะคะแบงค์ร้อยไม่ได้นะคะแลกแบงค์ไม่ได้ เชิญทางนี้เลยนะคะย่าเข้านะซิเลอร์แม่โอ้ซิเลอร์แม่ จะรับสามคนทอนหนึ่งร้อยก็ได้เด้อนะ
รับสามร้อย
สามคน
เออค่อยไม่ เออ จ้า
สามร้อยแดง ไม่
สาม
ยม อันนี้ของเจ้าคุณเลยค่ะ เจ้าเจ้าคุณอยู่นี่เด้อ ครบหลายคนเด้อขันว่าอันนี้นะ
เท่าไรเท่าไรเท่าไร โอ้มื้อนี้คือเอาเบิดบ้าน
แม่ เติมแล้วได้ ได้น้อยเดียวได้ลิตรหนึ่งหกสิบบาท
<laughs>
มันหมดเกลี้ยงค่ะ มันหมดถังที่ลึกดี
เลย
เติมอยู่ปั๊มยอด อยู่บ้านกกตูมนะ
แล้วมันรูปตลอดยังเบาอยู่ว่าไปเติม
มันมีได้รู้มันก็ซ้ำอยู่เติมปั๊ม
ประวิตรนะคะ สุริยะ ก็มีตุ๊กตานะคะประวิตรมา สุริยะนะคะ ตุ๊กตาสามตัวค่ะสีดาเชื้อกูล หัวใจบวกบวก
ที่ยัง
ประวิตรมาสุริยะนะคะ หัวใจสามดวง ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ บรรยากาศนางรำนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ